สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ SPEAKONG เพราะการพูดเป็นเรื่องสำคัญ <laughs> กลับมาพบกับดิฉันอีกแล้วนะคะ คิดถึงกันไหมคะ ดิฉันได้รับจดหมายจากคุณตุ๊ก เธอยังเขียนมาถึงดิฉันอยู่นะคะ คุณตุ๊กเธอเขียนจดหมายมา แล้วก็ถามว่า ใกล้จะถึงวันวาเลนไทน์แล้ว อยากจะบอกรักแฟน แต่ไม่รู้จะบอกยังไง ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ว่าอยากรู้จริงๆ หรือแค่ต้องการอวดว่าตัวเองมีแฟน แต่ก็จะช่วยค่ะ ถ้าอยากจะพูด อยากจะบอกรักแฟน ก็บอกเขาไปตรงๆสิคะ ฉันรักคุณ ทำไม่ได้หรือไงคะ อ๋อ แฟนอาจจะไม่ใช่คนไทย ได้ค่ะ ถ้าแฟนไม่ใช่คนไทย ดิฉันก็จะจัดให้ <laughs> ถ้ามีแฟนเป็นชาวต่างชาตินะคะ <laughs> ถ้าเป็นฝรั่งที่พูดภาษาอังกฤษก็บอกเขาไปค่ะว่า I love you <laughs> แต่ถ้าเป็นชาวฝรั่งเศสก็ต้องบอกว่า Je t'aime ชาวอิตาเลียนเราก็ต้องบอกว่า Ti amo <laughs> ถ้าแฟนเป็นคนสเปนก็พูดว่า Te quiero สำหรับโปรตุเกสก็พูดว่า Amore และ Jag älskar dig สำหรับชาวสวีเดน <laughs> แต่ถ้าแฟนเป็นคนรัสเซียนี่ก็ต้องพูดว่า Я вас люблю ออกเสียงถูกไหม ไม่แน่ใจค่ะ <laughs> ถ้าแฟนคุณตุ๊กเป็นชาวญี่ปุ่นก็พูดว่าคิมิโออายิชิเตรุ ถ้าเป็นคนจีนวออานี <laughs> ตายแล้ว ถ้าแฟนเป็นเกาหลียังต้องสอนไหมคะซารังเฮโย <laughs> แต่ถ้าเกิดคุณตุ๊กนะคะ มีแฟนที่เป็นประเทศเพื่อนบ้านอย่างเช่นพม่า ก็ใช้ว่าจิตพาเดถ้าแฟนเป็นชาวกัมพูชา ก็พูดว่าบองสรันโอ แต่ถ้าสมมุติว่าไปเจอผู้ชาย <laughs> เจอแล้วนี่นะคะคุณตุ๊ก แต่ไม่รู้ว่าผู้ชายของตัวเองนั้นเป็นผู้ชายสัญชาติไหน ก็พูดมันไปหมดทุกภาษานั่นแหละค่ะ เอาเพลงของคุณบี้เดอะสตาร์เข้ามาเลยก็ได้ ขออนุญาตนะคะคุณบี้ <laughs> I love you 我爱你 Ich liebe dich je t'aime ก็จะให้พูดยังไง ให้เท่าหัวใจที่มี Te amo te quiero 사랑해요 จะบอกว่ารักกี่ภาษาก็ฟังไม่เข้า ก็ฟังไม่ชอบสักที คิมิโอ ไอชิเตรุ จิพาเร บองสรันออน ไม่ว่าจะพูดยังไง ก็ไม่เท่าหัวใจที่มี อัมโมเต ยอบอัสกเดีย ยาวาสลิวบลิว ยากมากเลยนะคะ <laughs> จะบอกว่ารักกี่ภาษาก็ไม่ได้ครึ่งที่อัดแน่น ในนี้ <laughs> ไม่ว่าคุณตุ๊กจะบอกรักแฟนเป็นภาษาอะไรก็ตามเนี่ย ข้อสำคัญก็คือจะต้องพูดออกมาจากจิตใจของตัวเองด้วยนะคะ บอกรักเขาไปแล้วเนี่ย ก็ต้องรักเขาให้นานๆ ไม่งั้นน่ะ จะหาว่าดิฉันไม่เตือนไม่ได้นะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะ อย่าลืมติดตาม Speakong กันด้วย ตอนใหม่จะออกมาทุกเช้าวันอาทิตย์ ฝึกพูดนะคะ เพราะการพูดเป็นเรื่องสำคัญ สวัสดีค่ะ